ครับรุ่นนี้ก็สุดท้ายก็ ถอด liner ก็มาติด หลังคานะครับไฟเบอร์หลังคาแคลิบอยอีก ขึ้นไม่ได้สรุปก็คือต้อง ใช้พลาสติกนะครับใช้พลาสติกบางๆอย่างนี้นะครับ เครื่องมือแกะคอนโซลแกะอะไรนะครับ ดันเข้ามานะครับแหย่เข้าตรงนี้นะครับดันเข้ามาตรงนี้มันจะปลดล็อกได้ นะครับฝั่งหนึ่งออกก็ไปดันอีกฝั่งหนึ่งแรงๆเลยครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ กระแทกลงไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะหลุดจากบล็อก ทั้งสองด้านนะครับสรุปก็คือ ถอด liner ออกไม่ได้ติดตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องเอาบานลงก่อน โดยวิธีใช้พลาสติกนะครับ ดันนะครับดันเหล็กล็อกตรงนี้ให้ออกกลอนตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับอันนี้คือวิธีเอาออกนะครับถ้าติดปัญหาเรื่องหลังคา แคลิบอยนะครับต่างๆนะครับเป็นปัญหามากครับพวกเขาเรียก accessory ต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาลื้อดู ข้างในสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ครับถอดออกมาแล้วนะครับ เจอสาเหตุแล้วนะครับเราลองเปิดดูไม่หักนะครับ นะครับตัวโอ้โหยางนี้หายไปไหน ก็คงไม่ใช่ปัญหาแต่ก็ไม่น่าจะหายนะครับแต่ฝั่งนี้ มีครบนะครับหรือว่าไหลมาทางนี้โอ้ไม่มีเลย นะครับ อาจจะเป็นตัวปัญหาก็ได้ทำให้เกิดสาเหตุตรงนี้นะครับ นะครับนี่ฮะ มันหลุดนะครับมันไม่เกาะนะครับมันไม่เกาะตัวนี้เหตุเพราะว่าน็อตเบอร์10หรือเบอร์อะไรน่าจะเป็นเบอร์10รวม นะครับเราก็เจอปัญหาแล้วนะครับก็แก้ไขโดยขันน็อตนี้ให้แน่นและจับตรงนี้ใส่บล็อกนะครับบล็อกเดิม นะครับเป็น ไม่ได้ต้องสั่งอะไรอะไรเสียหายทั้งนั้นไม่มีหักไม่มีแตก นะครับแต่ก็เป็นเรื่องใหญ่ต้องถอดนะครับออกมาดู นะครับฝาท้ายโอเคครับเดี๋ยวจัดเข้าที่เดิมครับ ครับสลักนะครับสลักเกือบหลุดนะครับเกือบหลุดจากตรงนี้ไปอยู่ฝั่งนี้ยืดออกมานะครับเราก็ต้องเคาะนะครับเคาะสลักเข้าไปให้มันที่เดิม นะครับก็ใช้ก้นค้อนนะครับ นอนแล้วก็ทะแยงเคาะเข้ามาเพราะมันติดตรงนี้นะครับเคาะสลักให้มาอยู่กึ่งกลางนะครับอาจจะสาเหตุตรงนี้นะครับมันหลวมแล้วก็บิดงอแล้วก็ มันจะดันตรงนี้สลักนี้คลายออกนะครับเกือบหลุดนะครับก็จัดแจงเข้าที่เดิม ขันน็อตให้แน่นนะครับก็ประกอบกับที่เดิม ก็มาลองดูว่าใช้ได้ดีเหมือนเดิมไหมนะครับส่วนการ ปิดเปิดเบื้องต้นก็ไม่มีปัญหานะครับใช้ได้ นะครับ โทษทียังไม่เอาค้อนออก นะครับ โอเคเหมือนเดิม นะครับ ประกอบเลยครับ ผมก็ทำการแก้ไขซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มือจับ ฝาท้ายนะครับรถ D-Max นะครับที่ไม่สามารถใช้ได้เราก็เข้าไปทำการ แก้ไขแล้วนะครับซึ่งเกิดจากน็อตหลุดน็อตหลวม นะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นปกติแล้วครับผมแน่นหนานะครับ นะครับ แต่วิธีการนะครับก็ขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเคยทำคลิปแล้วนะฮะ ก็คือการจะเปิดนะครับ อย่าพยายามงัดทีเดียวนะครับ ต้องใช้ 2 มือนะครับ มือหนึ่งดันฝาท้ายเข้าไปข้างใน นะครับ อีกมือหนึ่งก็ค่อย งัดขึ้น ถ้างั้นก็มันจะ มีปัญหาว่าถ้าบาง อะไหล่บางรถยี่ห้อ อันนี้ก็จะแตกหักได้นะครับ เพื่อเป็นการถนอมนะครับ ใช้งานนานๆ นะครับ วิธีการก็คือดันนะครับ ดันฝาท้ายเข้าไป แล้วก็ค่อยเอามืออีกข้างหนึ่งนะครับ ดึงขึ้นมันจะออกได้ง่ายมากนะครับ ส่วนวิธีการปิดนะครับ ก็แล้วแต่รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ บางยี่ห้อก็ต้องกระแทกแรงๆ บางยี่ห้อก็แค่ดันเข้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ